สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับ วันนี้เรานำหินทรายมาส่งลูกค้าที่พัทยานะครับ อันนี้จอดพักรถอยู่ นี่ครับเพิ่งมาถึงพัทยากำลังจะลงเอ่อกำลังจะลงทางด่วนนะครับ วันนี้เรานำหินประเภท เอ่อ หินหน้าเรียบขัดหน้านะครับ ขนาด สอง เซน สามสิบคูณหกสิบ ขนาดความหนา สอง เซนนะครับ มาส่งลูกค้า ที่พัทยา จำนวน ห้าร้อย แผ่นนะครับ เป็นหินประเภท เอ่อ ปูสระว่ายน้ำหรือว่าขอบสระว่ายน้ำนะครับ หรือว่าปูผนังแล้วแต่ลูกค้านะครับ ส่วนมาก ก็จะเห็น ปูพื้นตามสระขอบสระ ในสระว่ายน้ำ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทาง เพจได้นะครับ หรือว่าเบอร์โทรที่เราทิ้งไว้ให้นะครับ เราส่งจริงนะครับเราส่งทั่วประเทศ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ